จัดไปครับหนึ่งตัวเน้นสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สายบอลทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบผมเฟรมมิดฟิลด์เช่นเคยครับวันนี้ครับเหมือนเดิมครับมีหนึ่งคู่ครับให้เลือกเน้นเลือกเชียร์กันเหมือนเดิมครับก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกดใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดเป็นการโปรดไว้ให้ด้วยนะครับวันนี้ครับพามาที่ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับคู่เปิดสนามครับคู่ระหว่างด้านเยอรมันครับวันนี้เปิดบ้านด้านสกอตแลนด์ครับเยอรมันครับภาคเกมหลังสุดเก็บชัยไปได้สามเกมครับแพ้ไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งครับฟอร์มช่วงนี้นะครับถือว่าดูดีเลยครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเปิดบ้านชนะกรีซมาสองประตูต่อหนึ่งเลยส่วนด้านสกอตแลนด์ครับภาคเกมหลังสุดเก็บชัยไปได้แค่หนึ่งเกมครับแพ้ไปสองเสมอไปสองครับฟอร์มช่วงนี้นะครับถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเปิดบ้านเสมอกับฟินแลนด์มาสองประตูต่อสองเลยคู่นี้ครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นบอลแพ้ทางกันแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับเจอกันมาสี่เกมหลังสุดเนี่ยเป็นฝ่ายที่เยอรมันครับเก็บชัยไปได้ถึงสามเกมเลยแล้วก็เสมอหนึ่งเกมครับเจอมานัดล่าสุดครับในปี สองพันสิบห้า ครับก็เป็นฝ่ายนั้นเยอรมันครับบุกไปชนะสกอตแลนด์ได้ถึงถิ่นถึงสามประตูต่อสองเลยแล้วนะครับเยอรมันครับได้เปรียบเรื่องการเป็นเจ้าภาพแน่นอนครับที่เกมในบ้านเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้วสี่เกมติดครับแต่ต่างด้านสกอตแลนด์ครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับยังมีหลุดมีรั่วเห็นครับแล้วนี่ครับกำแพงครับเปิดมาเยอรมันครับเป็นต่ออยู่ที่หนึ่งช่วงตัวครึ่งครับและถ้ามองจากคุณภาพทีมและกระแสตอนนี้ครับผมจะมองว่าเยอรมันครับดูเหนือกว่าเป็นเห็นได้ชัดครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าเยอรมันครับมีให้แน่หนึ่งประตูครับให้ไปลุ้นเป็นสองได้เลยวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่เยอรมันได้เลยหนึ่งตัวเน้นประจำครับคือวันนี้ครับก็ให้เลือกเชียร์ที่เยอรมันได้เลยนะครับหรือว่าพี่นายนะครับที่อยากได้แนวทางฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างความสุขสวัสดีครับ